สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง BICYCLEZ ครับผม <laughs> โอเคครับวันนี้ก็มาพบกับหลังบ้านของผมนะครับ ซึ่งทุกคนไม่เคยเลยดีกว่าไม่เคยเห็นเลยนะซึ่งหลังบ้านเนี่ยจะทำเป็นไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าไงนะพี่สาวผมชอบปูนขัดมันอะไรแต่ช่างฝีมือไม่ถึงนะครับเสียดายเฟลหมดเลยครับเพราะว่าช่างเบี้ยวตังค์ด้วยครับแบบขอเบิกเงินไปก่อนแล้วก็ไม่มาทำนะครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับวันนี้ <laughs> มันไม่เกี่ยวนะวันนี้วันนี้ผมจะมาเปิดกรุเสื้อยืดของผมทั้งหมดนะครับที่มันมีราคาหน่อยเนาะนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วผมจะซักมันยังไงนะครับผมบางตัวเนี่ยก็อาจจะเห็นไปแล้วนะครับแบบคลิปที่แล้วอะไรเงี้ยโอ้โหมันเยอะมากเลยนะครับผมไม่ได้ซักเสื้อผ้าเลยนะเพราะว่าผมไม่อยากซักบ่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันพังใช่ไหมผมก็ทนุถนอมโดยการแบบว่าใส่บ่อยๆอันนี้เรียกว่าทนุถนอมหรือซกมก <laughs> ใส่ซ้ำไปมาใส่ซ้ำไปมาแบบตัวละประมาณ 4-5 รอบนะครับตัวไหนที่แบบว่าไม่ได้แบบว่ามีเหงื่อเลยก็โอ้หลายรอบอยู่ ซกมก <laughs> เขินไปดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะซักมันยังไงกันนะครับโดยใช้เครื่องซักผ้าเนี่ยด้วยเดี๋ยวทุกคนจะไม่เชื่อนะครับว่าผมไม่ได้ซักผ้าเลยนะครับไม่เชื่อดูนะครับ รูปหัวใจไปเลยเงี้ยรูปหัวใจไปเลยเป็นไงครับรักทุกคนนะครับ mini heart ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะซักยังไงนะครับโอเคครับเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อแบบว่าจะได้เสร็จไวๆด้วยครับวันนี้ครับโอเคมาที่เสื้อตัวแรกของผมครับหยิบตัวไหนก็เอาตัวนั้นก่อนเลยนะตัวนี้ไม่แพงเนาะผมซื้อมา 200-300 บาทเพราะว่าเป็นเสื้อมือสองปกตินะครับ ปกติเสื้อพวกนี้ผมจะซักมือไงซักแบบใส่กระมังเพื่อใส่ในวันต่อๆไปนะครับแต่อันนี้มันหลงมานะเพราะว่าจะได้ซักไปเลยทีเดียวเนาะการที่ผมจะซักเนี่ยผมก็จะกลับก่อนนะครับก็คือกลับขึ้นห้องครับไม่ไหวง่วงไม่ใช่ก็กลับเสื้อผ้าก่อนนะครับก็ใส่เข้าไปเลยต่อไปนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเสื้อของ H&M ตัวนี้จำไม่ได้ประมาณเกือบพันไม่ก็พันหนึ่งเป็นข้างหน้าเขียนว่า Jaws แล้วก็ข้างหลังเป็นนี่ครับเป็นหนังนะครับหนังสมัยก่อนเรื่อง Jaws นะก็เป็นเรื่องฉลามเรื่องแรกๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยผมก็จะถนอมหน่อยมัดตรงคอเสื้อนะครับเพื่อถนอมตรงคอเสื้อให้มันไม่ย้วยมัดไปรวมๆนะไม่ต้องแบบมัดแรงมัดดีขนาดนั้นนะมัดเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปเลยต่อไปครับเสื้อตัวนี้นะครับตัวนี้ใส่บ่อยมากแล้วนะหลายคลิปแล้วนะครับนะข้างหลังเขียนว่า Hawaii 5-0 นะเป็นเสื้อที่ผมใส่บ่อยมากนะครับเพราะว่าซักบ่อยและไอตัวนี้นะเป็นเสื้อราคาถูก 200-300 ถนอมหน่อยเพราะว่าเป็นตัวที่ใส่บ่อยด้วยมัดตรงคอเสื้อเหมือนเดิมครับต่อไปนะฮะเสื้อตัวนี้ถูกมากให้ทายเท่าไหร่ให้เวลา3วินาที จบนะฮะตัวนี้นะครับที่จริงมันเป็นเสื้อแบบมีแขนนะแต่ผมเอามาตัดนะเสื้อตัวนี้ราคา 25 บาท ต่อไปนะอันนี้น่าจะเป็นงาน bootleg ครับ400-500 ต่อไปเสื้อตัวนี้ครับเสื้อตัวนี้Supreme ตัวนี้ ซื้ออยู่ที่ราคา 6,000 เริ่มแพงแล้วเริ่มแบบตอนนั้นนี่เป็นหลักร้อยหลักพันอยู่เลยนี่มาเป็นแบบหลักพันแล้วนะอันนี้Supreme นะซื้อมา 6,000 บาทเสื้อแขนยาวนะครับเหมือนเดิมครับกับเสื้อผ้านะแต่ตัวนี้จะพิเศษหน่อยนะครับมัดหนังยางตรงคอเสื้อนะมัดตรงคอเสื้อเสร็จนะครับไม่พอนะครับมัดตรงข้างล่างด้วยนะตรงข้างล่างหมายถึงตรงชายเสื้อเรามัดเรียบร้อยแล้วก็จะได้ feel นี้แต่ก็ยังไม่พอนะครับผมตัวนี้ผมจะใส่ตะข่ายด้วย ตะข่ายถนอมผ้านะครับตัวนี้นะครับโอเคใส่เข้าไป ก็ซักได้หลายตัวอยู่นะครับเพราะว่าซื้อมาตะข่ายใหญ่ไง Ten Deep Ten Deep ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ 2-3 พันมั้งเป็นเสื้อแบบว่า overprint ลายดอกตัวนี้ก็ถนอมหน่อยนะครับใช้หนังยางเหมือนกันครับพอหนังยางมัดเสร็จแล้วนะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับในถุงตะข่ายต่อไปเป็นตัวนี้นะ Megadeth Chaos Comic นะครับนี่ นะ ราคาตลาดอยู่ประมาณ 6,000 7,000 ตอนนี้นะ 5,000 6,000 7,000 นะประมาณนี้อะลายหน้าแล้วก็หลังด้วย หลังก็เป็นแบบนี้ ถนอมเหมือนกันครับมัดคอเสื้อแล้วก็ชายเสื้อครับนี่ก็ใส่เข้าไปเหมือนกันครับ ต่อไปนะครับอุ้ยหรือโหเสื้อเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยตัวนี้ครับนะ ป้ายเอ็นวิวแดงผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรไปเจอมาที่ตึกแดงจตุจักรซื้อมา 1,600 เท่ดี ก็เท่ตัวนี้ผมชอบเพราะฉะนั้นผมก็จะมัดคอเสื้อคอชายเสื้อแล้วก็เหมือนเดิมครับใส่ตะข่าย ต่อไปตัวนี้ซื้อมา 400 ถึง 500 นะมันเท่ไงมันเป็นเครื่องสักนะเครื่องสักสีม่วงเลย ต่อไป Speed Racer นะครับซื้อมาตอนนั้นประมาณพันต้นๆก็อันนี้ก็ มัดคอเสื้อไว้นะ แล้วก็ใส่ถุงตะข่ายไปอันนี้ชื่อ Travis Scott ซื้อมา 1,200 นะใครจะเอาก็ปล่อยต่อนะครับ ต่อไปวง True นะวง True เท่ผมชอบนะตัวนี้ผมชอบมากเลยข้างหลังนี่มันเป็นแบบว่าของกล้ามเนื้อคนอะไรเงี้ยอวัยวะร่างกายนะซื้อมา 2,000 ต่อไปเป็น Metallica นะครับ Metallica นี่ กระโหลกแดงครับซื้อมา 1,700 ตัวนี้ ต่อปี 2004 1,700 ก็เป็นแบบ มันลั่นดีนะแบบกระโหลกสีแดงนะต่อไป Metallica เหมือนกันนะครับหลายคนชอบซื้อมา 5,000 บาทนะ ป้ายใจแอนนะครับ Metallica ข้างหลังเรืองแสง เป็น ข้างหลังเรืองแสงอะ แบบที่มืดอะไรเงี้ยจะเรืองแสงนะครับก็เป็นปี 90 ตัวนี้เอามาตัดแขนทิ้งเดียวไปละเอาเสื้อ 5,000 มาตัดแขนทิ้งได้เล่นอยู่นะครับไอตัวนี้ผมจะซักมือนะผมแยกไปก่อนนะต่อไปตัวนี้ครับมังกรนะครับตัวนี้ซื้อมาถูกครับผมชอบเพราะว่ามันตัวนี้ประมาณ 200-300 นะพอปกมันแบบมันขาดแบบ มันตัวหนูแท้แต่ผมชอบอะมันดู vintage ดีอะสภาพเน่าๆแบบเท่อะมันเท่อะนะต่อไปเป็นเสื้อนี่ครับ aerosmith นะฮะราคาตลาดตอนนี้อยู่ที่10,000 ถึง 12,000 บาทหรือขึ้นแล้วหรืออะไรยังไงก็ เมนใต้ล่างคลิปได้เลยครับผมก็ไม่ได้ตามโอเคตัวนี้ก็จะซักมือนะครับต่อไปเป็นเสื้อหลายๆคนโปรดปรานนะเสื้อตัวนี้ซื้อมา 7-8 พัน นะ 7-8 พันนะครับ ออซี่ฮะ นะ ใน eBay ขายอยู่ประมาณ 8,000 แต่รวมชิปปิ้งแล้วก็ประมาณ10,000นะครับ ก็ตัวนี้ก็ออซี่ครับจะซักมือเหมือนกันครับต่อไป ตัวสุดท้ายครับที่แบบว่าราคาแพงมากนะตอนนี้มาแรงสุดๆนะครับนี่ akira นะครับ ตอนนี้ราคาแพงมากตอนนี้อยู่ประมาณตัวนี้นะอยู่ประมาณ 40,000 ถึง 60,000 ราคาประมาณนี้ ต่อไปครับเราก็จะซักกันแล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะซักผ้านะครับนะลุคแบบว่าไม่เคยเห็นกันเลยแต่งตัวทำงานบ้านอะไรเงี้ยครับซักผ้าพวกนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับพวกราคาแพงๆเนี่ยกลับด้านให้หมดก่อนเสร็จแล้วฮะเอาไป ลงน้ำเลย เอาลงน้ำก่อนนะครับให้มันเปียกก่อนนะครับทุกคนให้มันแบบว่าจำสภาพน้ำนี่เหมือนมีความรู้แต่มั่วทั้งนั้นน้ำดำมาก น้ำดำมากครับ นะ ซักเฉพาะตรงรักแร้แล้วกันครับพวกรักแร้คอเสื้อต่อไปน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ แค่แป๊บเดียวพอ ได้เลยครับ โอเคครับผมจะตากผ้าแบบว่าไม่ใส่ไม้แขวนนะครับเพราะว่าการใส่ไม้แขวนเนี่ยมันจะทำให้น้ำหนักเสื้อเนี่ยมันเปียกน้ำอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราแขวนไปด้วยนะคอมันก็จะย้วยนะครับผมก็เลยแค่พาดไว้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วการตากผ้าของผม นะ มันมืดแล้วอะมองไม่เห็นแล้วฮะ
ตื่นแล้วครับทุกคนโอ้ หนักหลับยาวเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้าที่เราตากไว้กันนะครับว่าแต่ถ้ามีโจรมาขโมยเมื่อคืนก็ เออว่ะรีบไปดีกว่า <laughs> รีบไปดูกันก่อนดีกว่าครับผม
เรียบร้อยฮะยังอยู่ครบนะครับเดี๋ยวเราเก็บผ้ากันก่อนดีกว่า
เสื้อทุกตัวก็ยังอยู่ดีนะฮะไม่หายไปไหนนะครับโชคดีจังครับก็เสื้อทุกตัวก็ยังทรงเดิมนะครับแถมหอมขึ้นอีกต่างหากนะครับ พวกเสื้อพวกนี้คือเก็บไว้ใส่เองนะส่วนเสื้อที่ผมขายนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับที่ IG WHENUSBROKE นะครับส่วนคลิปนี้ครับต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้า Peace สันติสวัสดีครับ